สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กิตตินันทั่วทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับ คลิปนี้นะครับพี่น้องบ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับพี่น้อง เป็นตลาดนัดของ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเป็น ตลาดนัดที่เปิดทุกเสาร์วันพุธนะครับพี่น้องเอา มื้อนี้ก็งัวบ่ค่อยหลายปานใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาถามมึงตัวแรกก็พอเราห้องหลายปานใดครับพ่อ เอาพ่อเพิ่นน่าจะขายไปแล้วนะครับพี่น้อง ขอมาชมทางนี้จักหน่อยนะครับ ห้องหลายปานใดพ่อจับเข้าอยู่นี่
ห้องหาหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดท้องบ่ครับ
ห้องครับ ครับกาเด็ดไปครับ
ครับกาเลตได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้เดือนครึ่งแล้วครับ
ได้เดือนครึ่งตรวจท้องไว้พ่อ
ท่านได้ตรวจ
บ่ทันได้ตรวจเนาะห้าหมื่นเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้อง เอามีตำหนิบ่พ่อ
ว่าครับตอนนี้ผมมีจังหมอง
ตำหนิบ่มีจักหม่องนะครับพี่น้องพอเราประกันให้นะครับพี่น้อง ตำหนิไม่มีสักที่เลยนะครับพี่น้องส่วนสูงประมาณเกือบร้อยห้าสิบนะครับงวดตัวนี้เป็นสายกระทบนะครับพี่น้องผู้ใดมักจังซี่นะครับสายหูสายกระทบนะครับผม เอางามดีนะครับพี่น้อง ว่าแม่ตัวครับ
มาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวนะครับพี่น้องเอางอเถือข้างนี้ก็ จักหน่อยนะครับพี่น้อง เบิ่งใบผสมจักหน่อยนะพ่อ เอาให้พ่อเรากางใบผสมให้เบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่แหละพี่น้องกาลิด ของวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องราชางัวงามนะครับผมข้างหลังจักหน่อยนะพ่อ เอา วันที่ผสมนะครับพี่น้องหามกราหกหานะครับพี่น้องกำหนดคลอด ก่อนลงหน้าก่อนเกี่ยวเขาเนาะพ่อเนาะ
สามสิงหา
เอาก่อนเกี่ยวเขานะครับพี่น้องพ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หกหกห้าศูนย์
หกหกห้าศูนย์พ่อยังครับ
มนตรีครับ
พ่อมนตรี
อยู่ว่าปีปทุม
เอาว่าปีปทุมถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนี่ส่งได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาส่งได้มีรถส่งนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม
ครับ
เอาขอไปชมทางนี้ต่อนะครับพี่น้อง อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะบางจักหน่อยแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ไล่ขึ้นรถจักหน่อยแล้วนะครับผม เอา ห้องไรวันนี้ครับพ่อ ห้องไรวันนี้ครับผม ห้าสิบห้าเป็นเมียสาวบ่พ่อ เมียสาวเขากำลังงอกนะครับพี่น้อง เป็นเมียสาวนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม พอเราห้องไว้หาหมื่นหานะครับพี่น้อง เอา งามดีนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจจังสี่นะครับผม เครื่องอมนะครับพี่น้องเอา ปล่อยหางสวยนะครับ พ่อฝากเบอร์ติดต่อในพ่อบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ครับ สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปดพ่อยังครับ
ก็วอลี่ครับ
พอลี่นะครับผมว่ามาทางไหนพ่อเฮา
มาแต่ร้อยเอ็ด
เอางัวงามทางร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องขอเพื่ออะไรครับพ่อมันมันนะครับผม
มาแต่โนนสอง
เอา สื่อล่องต่อ ต่อกันอยู่นะครับพี่น้อง
ได้ แม่นแน่ว่าเราขนาด
ห้องไรมาได้ไร
ได้เงินมากินแน่
หกสิบแปดครับ
เท่าไหร่ก้อย
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวน้อยเนาะ
ครับผม
เอาหัวโล้นแต่งมาให้แล้วนะครับพี่น้อง ลูกพ่อใดครับผม
เค เอส ห้า เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
ลูก เอช เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องเอามีใบเกิดใบ
มีครับ
เอาใบเกิดก็ใบเราก็มีนะครับพี่น้องห้อยหางสวยนะครับส่วนสูงก็สิเบียดเขาร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง หกหมื่นแปดพันนะครับเป็นห้องไว้นะครับผม เอาส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบน้อยๆนะครับพี่น้องไอ้ไม้ตัวครับ
มาสองตัวเนี่ยครับ
ตัวนี้ไรมาไหนครับผม
ตัวนี้หกสิบห้าครับ
ห้องบ่ครับ
บ่ได้รับประกันครับ ผสมมาได้เดือนหนึ่ง
เอาเพิ่นผสมได้เดือนหนึ่งเป็นงัวเมียสาวน้อยเนาะ
ครับ สองปีกว่า
เป็นงัวเมียสาวผสมพ่อได้ไว้ครับ เป็นงัวเมียสาวเพิ่นผสมได้เดือนน้อยๆนะครับพี่น้องเอาเบิ่งบั้นไผ่จักหน่อยนะครับผม บั้นไผ่สวยดีนะครับพี่น้องเอาใบบักใหญ่นะครับเดี๋ยวเบิ่งก็ไหวเราจักหน่อยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ผสมซีไว้หนึ่งสองสองมาครับ
ซี วาย หนึ่งสองสอง
ครับ อันนี้ใบเกิดของตัวนี้
เอาอันนี้ใบเกิดของตัวนี้ก็มีน้ำใบเล่านะครับพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมานะครับใบเกิดใบหลอดครบนะครับพี่น้อง
ใบเลือด
เอาไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าเจ็ดห้าหกครับ
ห้าเจ็ดห้าหกไอ้ยังครับ
งัวอยู่ว่าปีครับ
ไอ้ซื้อมาอย่างครับผม
ชื่อชั่นครับ
ไอ้ชั่นงัวมาตะทางว่าปีปทุมมหาสารคามนะครับพี่น้อง
มหาสารคาม
เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆเด้อครับผม เอาไปชมแม่สาวก็ไหวเราอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องงามๆนะครับผม เอาตลาดบ้านหันนะครับผม ผู้ใดสนใจเกิด น้ำเพิ่นมานะครับพี่น้อง ห้องไรไปไหนครับพ่ออันนั้นห้องไรไปไหนครับพ่อ
สี่สิบเก้าครับอยากได้สี่สิบเก้า
สี่หมื่นเก้า ราคาห้อง ต่อรองได้นะครับผม เอาส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพันนะครับ แข้งขาบดๆจังซี่นะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้นะครับผม พาวนเบิ่งลำโตเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้อง สี่สิบเก้านะครับพี่น้องเอา ผู้ใดอยากได้งัวสาวนะครับพี่น้องไปผสมใส่พ่อดังๆเอานะครับ เอาผู้ใดยันเป็นมันเป็นหยังฝ้อยหางามนะครับพี่น้องงัวตัวนี้นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันนะครับผมเอา ยืนเฉิดยืนงามดีนะครับพี่น้อง ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยบัด
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สี่เจ็ดหนึ่งห้า
สี่เจ็ดหนึ่งห้าไอ้ยังครับ
ไอเต้ครับ หอยเต้ครับ
เอาหอยเตะงัวมาทางไหนครับฮะ
ง่วนครับแกดำนะครับ
เอาแกดำสารคามนะครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นมานะครับพี่น้อง
ค่าอะไรครับ
ขอบคุณหลายครับผมมันๆนะครับผม เอาแม่ลูกหลายปานใดพ่อ
เปิดไปสิบสี่ครับเปิด
หนึ่งแสนสี่หมื่นแม่ลูกนะครับพี่น้องแม่ผสมไปครับ แม่นผสมไปพ่อ
แม่ได้สามเดือนแล้วนี่
ท้องได้สามเดือนแล้ว
ที่ว่าศูนย์เก้าหก
ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกลูกตัวอยู่น้ำก้นนี่ลูกตัวใดครับ
เจ็ดแค่หาสองศูนย์
ลูก เอช เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับผมเอาลูกมีหูใส่ฟังใส่จักน้อยนะครับพี่น้อง เกาะน่าจะเกาะลวดน้ำจับมานะครับพี่น้องเอา ตัวใหญ่เงาทั้งเมียทั้งลูกแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ยังสี่นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทพอเราห้องไว้นะครับผม ราคาห้องต่อรองได้นะครับผม เอาลูก เอช เค ห้าสองศูนย์ แม่ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกในท้องนะครับพี่น้อง แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลูกก็สี่ร้อยสามสิบกว่าๆแล้วนะครับพี่น้อง ใหญ่ยาวดีนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อในพ่อบัดนี้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
ห้าแปดเก้าสอง
ห้าแปดเก้าสองอันนี้พี่น้องเขาอยากได้นี่พ่อส่งบ่
ส่งครับส่งส่ง
เอาส่งให้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อพ่อแล้วมาส่งไกลส่งไกลก็มาโทรมาคุยกันเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้ต่อรองได้ราคาต่อรองได้
เอา ขอบคุณหลายครับพ่อมันมันนะครับผม
แม่นบ่ขาย
เอา
ต้องไหน
ช่องกี่ตัวนั่นทั่วบ่พ่อ มา ต้มยาสาวงามๆอีกตัวหนึงนะครับพี่น้อง ห้องไรไปไหนครับพี่
อันนี้ค่ะ
ห้องไรไปไหนครับผม
ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเป็นแม่สาวบ่ครับ
จ้ะ
เอาเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องแต่งเขาไว้ให้แล้วนะครับผม ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้อย่างสี่นะครับพี่น้อง เอา มาก็เบื่อเพิ่นนะครับสภาพเรียบดีนะครับพี่น้องเอา หน้าสวยนะครับผม เครื่องน่าจะอมนะครับพี่น้องใส่หูบ่จับบดนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็เบื่อให้ลองสี่นะครับผม ที่ฝากเบอร์ติดต่อนะครับวันนี้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่เจ็ดเจ็ดสาม
สี่เจ็ดเจ็ดสามพี่ยังครับ
ด่า
พี่ด่างัวมาทางไหนครับ
กันทละค่ะ
กันทรวิชัยร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
สารคาม
โอ้สารคามนะครับพี่น้องร้อยเอ็ดผิดนะครับผมมาอีกตัวครับ ต้นนี้ไรมาไหนพี่
ห้าสิบสาม
ห้าหมื่นสามหัวหล่นด้วยกันนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจง่วงหัวหล่นจังสี่เมียสาวติดต่อพี่เพิ่นมานะครับผม ขอบคุณหลายครับผมมันมันนะครับพี่
จ้า
เอา ทางนี้ก็จะเป็นฟังในหุ่มนะครับพี่น้องง่วงก็จะบ่ค่อยเข้านะครับผม เอา มึงเมียสาวงามๆก็พอเราอีกตัวหนึงนะครับพี่น้อง เอา ห้องไรวันนี้ครับพ่อ แสนหนึ่ง เอาหนึ่งแสนนะครับลูกพ่อใดครับ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกมีใบเกิดบ่พ่อ
หาบ่เห็นกันหาบ่เห็นเลย
ใบเกิดบ่มีนะครับพี่น้องลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกห้องแสนหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาหนึ่งแสนบาทนะครับ ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง เอา ห้องแสนหนึ่งนะครับผม ว่ามีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ เอา เพิ่นประกันตำหนิให้เบิดซุอย่างนะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามสามแปดห้า
สามสามแปดห้าพ่อยังครับ
พอหำครับ
พ่อหำนะครับงัวมาทางไหนครับ
โอ้ใช่ครับโอ้ใช่เลยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเอา งัวงามทางอำเภอโพชัยนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้าไปเยี่ยมยามตามเขาพ่อเราอยู่ขอบอยู่หลักได้นะครับพี่น้องเอา
ครับผม
ขอคุยอะไรกับพ่อมันๆเด้อครับผม
ครับ
แม่สาวจับมีนี่ไรวันไหนพ่อ
จะได้สี่หมื่นสอง
สี่สิบสองแม่สาวแต่งเขาให้แล้วนะครับพี่น้อง หน้าหนูนุ่นดีนะครับผมเอา สี่หมื่นสองพันพอเราห้องไว้นะครับผม ผู้ใดมักเมียสาวแดงๆนะครับผมจังสี่นะครับพี่น้อง เอาบัดยางบัดเงินไม่มีปัญหาแล้วครับพี่น้อง สี่หมื่นสองส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อวันนี้
ฮะ
ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ย มีเบอร์ติดต่อบ่
มี
เบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสองเก้า
ศูนย์หกสองเก้า
หกศูนย์หกห้า
หกศูนย์หกห้า
เจ็ดสาม
เจ็ดสามพ่อยังครับ
พอหน่อย
พ่อหน่อยงัวมาทางไหนครับผม
มาตะกัดทะลัก
กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับพี่น้องเอา ขอบคุณหลายครับพ่อมันมันเด้อครับผม
อันนี้มันหลุดเงี้ยของเขา
ทรวิชัยนะครับพี่น้องงัวงามทางกุ่นนะครับพี่น้องพ่อเรามาขายนะครับผม ห้องไรวันนี้ครับผม
สัมภาษณ์แล้ว
เอา
สัมภาษณ์เจ้าหนึ่งแล้ว
ขายแล้วนะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายครับพ่อมันมันนะครับผม เอาเดี๋ยวพาเขามาเบิ่งเมียสาวกับพ่อเรางามๆอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้องไรวันนี้ครับพ่อ
เอาสวน
ห้องไรวันนี้ครับ
ห้องข้าวหก
สองหมื่นหกพันนะครับผมเอาสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้อง เอาเศร้าหกนะครับพี่น้อง แยกแม่มาเนาะพ่อเนาะ
แยกแม่
เอา เศร้าหกนะครับพี่น้องพ่อมาตัวครับ
ฮะ
มาตัว
สามตัว
มาสามตัวขายไปแล้วบ่
นี่สองตัว
เอา ยังแม่แดงแม่แดงเยอะบาทพ่อ
ข้าวหกคือกันที่แดง
แม่แดงก็เศร้าหกคือกันนะครับพี่น้องเอา แม่แดงก็เศร้าหกนะครับผม งามดีนะครับพี่น้องเอา สองหมื่นหกพันห้อยเป็นลำปีสกินเศร้าแล้วนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อย่างสี่นะครับผมเดี๋ยวพาไปขอเบอร์ก็พอเล่านะครับพี่น้องเอา สองหมื่นหกพันนะครับพี่น้อง เอาเพิ่นอยาก ต่องัวกันแหละครับพี่น้องขออภัยหลายนะครับพี่น้องบ่ได้ขอเบอร์ให้นะครับผม แม่สาวหลายปานใดครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับผมเอาเป็นเมียสาวนะครับพี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อย่างสี่นะครับผมเอา ทางจักน้อยนะครับผม เล็บใหญ่ดีนะครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับผม งัวมาทางไหนครับไอ้
จากน้ำมันครับ
งัวงามทางน้ำมนต์ทางกาฬสินธุ์เฮาบ่เลยพี่น้องมีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีครับบ่มีครับ
เอางัวบ่มีตำหนินะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับผม
ครับ
เอาไอ้ฝากเบอร์ติดต่อได้ไอ้บ่นี่
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
เจ็ดสี่ศูนย์แปดครับ
เจ็ดสี่ศูนย์แปดไอ้หยังครับ
ไอ้พับครับ
ไอ้พัดนะครับผมเอาอยู่ขอกมีอีกหลายอยู่หน่อยเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดอยากไปเบิ่งอยู่ขอกอยู่หลักเพิ่นมีอีกหลายอยู่นะครับพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายครับผมมันๆเด้อครับไอ้ เอาว่างามทางกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องทางอำเภอนามนนะครับผม ว่างหลายวันนี้ครับพ่อ
สิบเอ็ดไปครับสิบเอ็ดกว่า
สิบเอ็ดสิบเอ็ดจักพันพ่อ
สิบเอ็ดห้าพัน
สิบเอ็ดห้าพันนะครับเมียสูง
แม่ก็ผสมแล้วพันแล้ว
เมียสม
ประกัน
จักจักรอบแล้วพ่อ
เออมันได้เดือนกว่าครับวันที่แปดธันวา
ตรวจท้องไป
บุตรวจว่าท่านได้เดี๋ยวนี้มันแต่ว่าประกัน แปดธันวาแล้วมันก็ได้เดือนกว่ามันบ่ทันพอสองเดือนตรวจได้
อืม ประกันท้องหรือประกันหยังพ่อ
ประกันท้องครับ
เอาแม่กับประกันท้องลูกก็เป็นลูกสาวของอิหยังพ่อนี่
เอส เค ห้าสองศูนย์
ลูก เอช เค ห้าสองศูนย์แม่สูงร้อยห้าสิบบวกเป็นสายหูนะครับแม่
ครับ
เอา อยู่
ถ้าแม่ก็แยก ลูกก็แยก
อยู่ อยู่ในท้องพ่อใดครับ
พออวิโก้ครับสองล้าน
วีโก้สองล้านพ่อพันธุ์ใหม่ของเสี่ยตู่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับพี่น้อง
ประกันท้อง
ประกันท้องพร้อมนะครับพี่น้องเอา
อืมคันบ่มีขืนให้
ถ้าบ่มีพ่อเราคืนให้
เออ
แยกแม่จักบาทครับ
แยกแม่นี่ห้องห้าหมื่นเก้าพันครับ
แยกแม่ห้าหมื่นเก้าพันประกันท้อง
ว่าลูกแรก
ลูกเท่าใดครับมันนี้พ่อ
อ่ะ
ลูกจักบาทครับมัน
ลูกนี่ห้าสิบเจ็ด
ลูกห้าหมื่นเจ็ดนะครับผมเอาผู้ใดมักแยกแม่แยกลูกนะครับผม ลูกห้าหมื่นเจ็ดแม่ห้าหมื่นเก้านะครับผม
แม่ลูกแสนเอ็ดห้าพัน
พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสอง
สองสอง
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
สองหกครับ
สองหกพ่อยังครับ
พ่อดอนครับอำเภอโกสุม
พ่อดอน โกสุมพิสัยร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ
สารคามครับ
โอนสารคามนะครับพี่น้องขออภัยนะครับผมเอา
ครับ
งองามทั้งสารคามห้องนี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อพ่อเรามานะครับผม เมียสูงร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับพี่น้องใบประกันให้นะครับผมเอา
ร้อยห้าสิบ
ขอบคุณอะไรครับพ่อมันมันเด้อครับผม เอามักลูกเอาลูกนะครับพี่น้องมักแม่เอาแม่นะครับผม เนาะผู้ใดมักแม่ลูกราคาประหยัดนะครับพี่น้องแม่ขาวลูกแดงนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้จักหน้อยนะครับพี่น้องเอาหัวผูกติดฟังนี้นะครับผม แม่ขาวลูกแดงนะครับพี่น้อง ห้องไรวันนี้ครับพ่อ
มากว่ามากว่า มากว่าเออ
ห้องไรวันนี้พ่อแม่ขาวลูกแดง
ห้อง ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามพัน
อืม
เอา แยกลูกกันบ่พ่อ
บ่แยกครับ
เอาบ่แยกนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้อง
อืมบ่แยกบ่แยก เออแม่ลูกครับ
ห้องห้าสิบสามนะครับพี่น้องเอา
แม่นครับ
งามดีนะครับผม
เออ
ห้าหมื่นสามพันนะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
พอน้อยครับ
พ่อหน่อยว่ามาทางไหนครับผม
เออ มางัวจากสารคามเลยนะครับ
อำเภอเมืองสารคามนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเพิ่นมานะครับพี่น้องเอา
ครับผม เออ ได้ครับได้ได้
ขอบคุณหลายครับพ่อมันมันเด้อครับผม
ครับ ช่องยังนี่
กิจที่นั่นทั่วครับพ่อ
ฮะ
กิจที่นั่นทั่วครับเอาผมมาจับเบิ่งน้ำพ่อเราอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องเอาเบิ่งต้นโตก่อนนะครับพี่น้องพ่อเราคุยโทรศัพท์อยู่นะครับพี่น้องเอา
ของอยู่กี่สารคาม
เบิ่งต้นโตงัวจักหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังถามราคาเบิ่งกับพ่อเรานะครับผม เอา สูงยาวเข้าดีเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับผมเอา มาเบิ่งกับพ่อเรานะครับผมเนี่ยพ่อเราคุยโทรศัพท์จักหน่อยนะครับผม งามๆจังซี่แหละครับผม การย่างการเหินบ่มีปัญหานะครับพี่น้อง โอ้ยหางสวยนะครับผม ถ่ายดำๆแล้วครับผมเอา พอเราคุยโทรศัพท์อยู่นะครับพี่น้องโอ้ย บอยบ่ได้ถามราคาให้นะครับพี่น้องขออภัยหลายนะครับผมเอาเอาไปชมตัวใหม่เลยนะครับผมห้องไรไปไหนครับไป
สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้าพันเป็นเมียสาวป่ะครับ
แม่สาว
เมียสาวเอาผู้ใดอยากได้เมียสาวราคาพอฟังนะครับพี่น้องสามสิบเก้านะครับพี่น้องไอ้เราห้องไว้นะครับผมย้อนเสียงจักน้อยนะครับฟัง สามหมื่นเก้าพัน
ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ ของขายมีอยู่ไหนเนาะ
ครับ
เอาถ้ามีพี่น้องเขาอยากให้ส่งนี่ส่งได้บ่ครับ
ส่งได้ครับ
ส่งได้นะครับผมว่ามาทางไหนครับผมเฮา
สารคามนี่แหละครับ
สารคามนะครับผม
บอระบือ
เอาไอ้ไม้ตัวครับ
แต่มาสามตัวเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียว
ครับ
เอา ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัดนี้
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดหกหก
แปดหกหกนะครับเอาผู้ใดอยากได้
พอย่าบอระบือนะครับ
เอางัว
พอย่าบอระบือ
งัวมาทางบ่อระเบือนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เมียสาวหนังหนาๆยาวๆนะครับผมเอาเอาไปใส่เล่ก็ได้นะครับพี่น้องเอาไปใส่บามันก็ดีนะครับผม ติดบทจังซี่นะครับพี่น้องหนังหนาๆเบิ่งหนังข้อเพิ่นนะครับผม ย้อยๆแบบนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับผม เอา งามดีนะครับพี่น้องสีก็แดงดีนะครับพี่น้องติดบทมาเต็มนะครับพี่น้องเอา ขอบคุณหลายครับไว้มันๆนะครับผม
ครับช่องใดเนาะ
กิตตินั่นทั่วครับเอางามดีนะครับพี่น้องอยากได้จังสี่ก็โทรหาไอ้เล่านะครับผม ห้องไลฟ์วันนี้ครับจับเป้าอยู่นี่
ตัวนี้สามหมื่นหก
ตัวนี้สามหมื่นหกแม่ขาว
ตัวนี้สามหมื่นห้า
แม่ขาวสามหมื่นห้า
ตัวนี้สี่หมื่นแปด
แม่แดงสี่หมื่นแปดเอา
ตัวนั้นสี่หมื่นหก
ตัวนี้สี่หมื่นหกมันได้ตัวป่ะครับอยู่นี่
ตัวนี้เพิ่นว่าทับมาแล้วเดือนกว่า
เอาทับมาแล้วเดือนกว่าโค้มโตแต่ว่าเพิ่นบ่ประกันม่านจักโตนะครับพี่น้องเอา บ่ได้ประกันม่านในกันจักโตนะครับพี่น้องก็ เบิ่งราคากันเอานะครับพี่น้องว่าเหมาะสมบ่นะครับพี่น้องก็ ร้อยก็ว่าเหมาะสมดีอยู่นะครับพี่น้องเอา เพิ่นเอามาจังซี่เลยนะครับพี่น้องแพ็คแพ็คสีนะครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้จังซี่เดี๋ยวพาไปขอเบอร์กับพี่เรานะครับผม เอา ฝากเบอร์ติดต่อนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
เก้าเจ็ดหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่งสามพี่ยังครับ
บิว
พี่บิวงัวมาทางไหนครับผม
อาสามารถ
อาจสามารถร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเอาขอบคุณอะไรครับผมมันๆนะครับ เอาเพิ่นจุงไปแล้วนะครับเป็นงัว เลือดสูงนะครับพี่น้องเอา เพิ่นซื้อขายกันไปนะครับพี่น้องเป็นงัวเลือดสูง ทีเอฟมานะครับพี่น้องก็เอามาขายในตลาดก็พอได้ขายครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นงัวฝูงัวหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปถามแม่ลูก อีกคู่หนึ่ง กับเพิ่นนะครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง ยออุดปุดนะครับพี่น้องลูกเพิ่น เอาเบิ่งแม่เพิ่นเลี้ยอยู่นี่นะครับพี่น้อง เอาซื้อขายกันไปพ่อแม่ลูกคนนี้
ยัง
รายมาไหนครับ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเอา งามดีนะครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเบิ่งการทรงทรงลูกนะครับพี่น้อง งออุดปุดนะครับผมลูกเพิ่น แสนห้าพันนะครับพี่น้องเอา งามดีครับผม ค่อยหางก็สวยนะครับพี่น้องแม่เพิ่นนะครับผม พอซื้อไปเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเอาจังซี่นะครับผม วัวที่ส่งลูกแบบนี้นะครับพี่น้อง ซื้อแม่เห็นลูกแล้วครับพี่น้องเอา เบิ่งลูกเบิ่งลูกนะครับพี่น้องบ้านว่ามันกระดาษยับไว้นะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวพ่อไปขอเบอร์กับพ่อเราจักหน่อยนะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
หกหกเก้า
หกหกเก้า เอาพ่อยังครับ
เที่ยดีฟาร์ม
เอดีฟาร์มถ้ามีพี่น้องเขาอยากได้นี่พ่อส่งให้นำได้บ่
ได้ได้
เอาส่งให้ได้นะครับพี่น้องโอ้งามดีนะครับพี่น้อง ลูกลูกพ่อใดครับพ่อ
เค เอฟ หกแปด
เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้อง
ได้สามเดือนลูกว่านั่น
มีใบเกิดบ่ครับ
มีอยู่
ใบเกิดก็มีนะครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ลูกตัวที่อะไรครับนี่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามนะครับพี่น้องตัวไปตัวที่สี่นะครับพี่น้องเอางามดีนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังสี่ก็โทรหาเพิ่นนะครับผมขอบคุณหลายครับผมมันๆเด้อพ่อ เอา มาเบิ่งเมีย มุมลูกแดงจักหน่อยนะครับพี่น้อง เมียมุมลูกแดงนะครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจจังสี่นะครับผม ห้องไรวันนี้ครับผม
แปดหมื่นห้าครับผม
แปดหมื่นห้าพัน เมียมุมบดลูกแดงเข้มนะครับพี่น้อง แปดหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องเอา ผู้ใดอยากได้จังสี่ก็ เดี๋ยวขอเบอร์พอเราไว้ให้นะครับพี่น้อง น่าจะเป็นงัวลูกแรกอยู่นะครับพี่น้องส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะครับผม บั้นท้ายยกดีแน่นอนนะครับพี่น้องเอา บ่มีปัญหานะครับพี่น้องร้อยหาง ดำดีครับผม เอาจอยจักหน่อยนะครับพี่น้องหมองตีก็ดีตีกันจอยหมองลูกเพิ่นรีดนมอยู่เลยพี่น้อง พ่อฝากเบอร์ติดต่อได้พ่อเพิ่นนี่
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
เจ็ดศูนย์สามแปด
เจ็ดศูนย์สามแปดพ่อยังครับ
พ่อวันชัยครับ
พ่อวันชัยงัวมาทางไหนครับพ่อ
วันเกิงครับ
บ้านเกิ่งนะครับผมเอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม เนี่ยลูกงามๆครับพ่อเรานะครับพี่น้องแปดหมื่นห้าพันนะครับหมองห้องไว้นะครับผม เอา ฟังทางนี้ก็จะเป็นงัวผูแล้วนะครับพี่น้อง
เอาประกาศนะครับ
เอา
ผู้ใดขายงวยในห่างไอ้เก้าสองเก้าแปดนมนะครับให้ไปรับเงินที่ท้ายรถตอนนี้เลยนะครับเป็นล้อนานแล้วนะครับรถจะออกก็ออกก็ได้นะครับเก้าสองเก้าแปดนมนะครับ
ฟังนี้ก็เป็นงัวผูอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง
ให้ไปรับเงินตอนนี้เลยนะครับ
งัวผูอย่างเดียวนะครับพี่น้องเอา สุดท้ายเดี๋ยวบ่าวเอพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นตรวจท้องจักหน่อยนะครับผม เอา
เอาประกาศนะครับรถทะเบียน
สุดท้ายนะครับพี่น้องบ่าวเอพามาเบิ่งหม่อง
ขอไข่ย่อยักษ์
เพิ่นตรวจท้องจักหน่อยนะครับพี่น้องเอา
หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่หกร้อยเอ็ดนะครับ
นี่แหละพี่น้องตลาด
ไว้ไหม
ตลาดทุกตลาดที่มี
กอไก่นะครับเจ็ดสองแปดเจ็ดมหาสารคามนะครับ
อันนี้นะครับพี่น้อง เป็น สมัยใหม่แล้วนะครับพี่น้องถ้าท้องก็คือต้องมาตรวจนะครับพี่น้อง
รถหลังกองให้การนะครับเจ็ดสามแปด
ถ้าว่า
สามนะครับมหาสารคามนะครับรถหลังกองให้การนะครับ
แต่ว่าของท้องก็ต้องมาตรวจนะครับพี่น้องก็ต้องมาตรวจเบิ่งนะครับพี่น้องเอา
ขอไข่ย่อยักษ์แปดหนึ่งสี่หกร้อยเอ็ดนะครับ
หมอเพิ่นเครื่องเศร้าคนก็ห่มหลายนะครับพี่น้องเอา
บอยไม่กอไก่แปดสาม แปดเจ็ดสามแปดสามมหาสารคามนะครับรถเพิ่งจะขยับขยายก็ได้นะครับ
ตื่นกันจักหน่อยนะครับพี่น้อง
เอาก็ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับรถผู้ใดนะครับ
เดี๋ยวเสียง
นี่เวลาก็เริ่มรวยล่วงเลยมาไกลแล้วนะครับแต่ผมมามันนาขยับได้แล้วนะครับ
เอาเสียง
ผู้ใดจอดขวางงูอยู่ก็ไปเบิ้งนะครับ ตอนนี้นะครับ
เสียงเสียตัวเพิ่นประกาศ รถขวางกันจักหน่อยนะครับพี่น้องเอามองตรวจท้องนะครับผม ให้เทคแล้วนะครับพี่น้องซุมื้อนี้นะครับผมหมอก็ยืนตรวจอยู่หั่นแหล้วครับผมเอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมฝากให้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องกด subscribe ไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเอในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง
เอาประกาศนะครับทะเบียนบอใบไม้
คลิปหน้าคลิปใหม่ก็ยังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องคลิปนี้
รอเรือนะครับสามหกศูนย์เก้ามหาสาร
สวัสดีครับ